เรามาต่อกันที่ข่าวดีนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้หลากหลายหน่วยงานของรัฐบาลก็ได้ออกเป็นแคมเปญหรือว่ามีนโยบายต่างๆเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับกระทรวงพาณิชย์ก็มีออกมาหลายมาตรการครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์วันนี้ก็ได้ร่วมกับห้างสรรพสินค้าครับผู้ผลิตผู้จำหน่ายและก็ร้านธงฟ้าจัดงานพาณิชย์ลดกระหน่ำข้ามปี New Year Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลดราคาสินค้าสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า สองหมื่นสองพัน รายการเป็นกลุ่มสินค้าที่จำเป็นต่อค่าครองชีพตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมก็คือยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยนะครับก็แน่นอนฮะจุดประสงค์ก็เป็นไปเพื่อลดค่าครองชีพกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศนะครับคาดว่าจะสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทไม่เพียงแต่จะลดสินค้านะฮะเป็นการลดราคาให้กับผู้บริโภคเท่านั้นก็ยังได้มอบหมายครับให้กรมการค้าภายในจัดชุดเคลื่อนที่ออกติดตามราคาสินค้าทั้งตลาดสดห้างสรรพสินค้าแบบปูพรมทั่วประเทศเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากมีประชาชนนะครับหลายคนก็เล็งไว้แล้วฮะจะไปเลือกซื้อกระเช้าของขวัญชุดของขวัญปีใหม่เป็นจำนวนมากก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบติดตามราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับ